แม่เอาไปตีสร้อยเบิดเหรียญห้าสิบสลึงเลาไปตีสร้อยเบิด นี่ ข้อยเอาไปให้เลาแต่ก่อนนี่หลายหลายอันนี้เขากำลังตามหาอยู่เดี๋ยวนี้เขาตามหาเหรียญนั่น เหรียญห้าสิบตังค์อันพศห้าสิบ โอ้พศอั่นสามสิบกับพศสามสิบสี่พี่น้อง สามสิบสี่ข้อยก็มีหลายเหรียญอยู่พศสามสิบสี่ข้อยมีหลายเหรียญอยู่ตอนนั้นข้อยไป ค้นเบิ่งของข้อยก็หลายเหรียญอยู่พศสามสิบสี่ ที่เขาตามหาเขาว่าราคาแพง อันนี้ห้าสิบห้าสิบเอ็ดก็มี อันพศอันที่เขาตามหาราคาแพงๆมันตัวน้อยข้อยมองบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้อง อยู่บ้านข้อยหลายหลายแบบนี้ ข้อยเอาไว้หลายอยู่ข้อยเก็บไว้ตั้งแต่โดนโดน อันตอนข้อยย้ายมาพี้อั่นข้อยเอามาอยู่กับเจ้านายแต่ก่อนไฟไหม้แฮ่งหลายกว่านี้ แล้วอันไฟไหม้จนว่าเกรียมเบิดของข้อย ไฟไหม้หลายหลายแต่ก่อนนี่ยังว่าเสียดายยังว่า เบิดไปนำไฟไหม้ก็บ่แม่นน้อย มันตัวน้อยหลายข้อยมองบ่ค่อยเห็นปานใด แต่ก่อนข้อยไปนั่งเรียกอั่นอันที่เขาอั่นประกาศตามหา ของข้อยมีหลายอยู่ อันนี้พศสามสิบสองพี่น้อง เหรียญบาทพศสามสิบสอง อันนี้เหรียญห้าสิบตังค์ เหรียญห้าสิบตังค์โอ้ บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดป้าเดือนบ่ค่อยเห็นหุ่ง อันนี้พศห้าห้าสิบเอ็ดพศห้าสิบเอ็ดเก็บไว้คุณดา ข้อยอยากได้แบงก์นำเจ้าให้ คันข้อยหาบ่ทันได้อยู่นี่ มื้อนี้เขาก็มาบอกให้ข้อยไปเอาเหรียญข้อยก็ไปเอามา บ่ได้ซื้อดอกแลกแลกบ่ได้ซื้อแลกเอา มื้อนี้แลกเอา อันนี้ก็หลายพศอยู่นี่ อันนี้พศสี่สิบสี่สิบสามพี่น้องสี่สิบสามพศสี่สิบสาม Hello my friend New Hope Video thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you ผู้ใดปานนั้นเพิ่นวางลิงก์แล้วไปเป็นหมู่เพิ่นเด้อพี่น้อง New Hope Video thank you อันนี้พศสี่สิบสามเด้อพี่น้องสี่สิบสาม สี่สิบสาม เขาอั่นอันหาเหรียญพศอั่นพศอั่น อิหยังเนาะสี่สี่สิบสองว่าสี่สิบเท่าใดข้อยก็ลืม จั่งซี้ล่ะเขาเว้าอยู่ก็ลืม อันข้อยไปอั่นฟังเขาเจ้าเว้าอยู่สิมาเว้าต่อข้อยก็ลืมไวไวสมองบ่จำพี่น้องเอ้ย อันนี้สี่สิบเก้า สมองบ่จำขอโทษขออภัยเด้อเพิ่นบอกให้ก็กันไปเบิ่งอยู่อันนี้ห้าสิบเอ็ดเพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ่งนำมันอันนั้นเด้อคันบ่ได้ข้อมูลมานะแต่กี้หนังสือข่อยมีอยู่เรียงเหรียญแต่ว่าไฟไหม้บ้านเจ้านายไหม้ของข่อยไปเบิดเอาโลดไหม้ของข่อยไปเบิดเลย Hello my friend ปูย่าเบน thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you อัน อันนี้เหรียญนั่นเหรียญห้าสิบสลึง อันนี้ข่อยเอามาหน่อยเดียวดอกแต่ไฟไหม้ของข่อยไปตั้งหลายพี่น้องเอ้ยข่อยเสียดายเทิงแบงก์เทิงเหรียญของข่อยไฟไหม้ไปเบิดเอาโลดไฟไหม้ข่อยไปเบิดข่อยเสียดายคือหยังแต่ว่าไหม้ไปตั้งหลายเทิงพระเทิงเจ้าไหม้ไปเบิดเอาโลดพี่น้องเอ้ยบ่ยังจักเม็ดบ่ทนทานเอาไฟไหม้เรือนเจ้านายไหม้ไปเบิดข่อยไปข้างนอกเขาก็ยังว่าอั่นข่อยเฮ็ดไฟไหม้บ้านเจ้านายอยู่ซุมื้อข่อยก็เป็นคือจั่งคนเป็นโรคจิตล่ะคุมื้อนี้ก็ได้ อันเวลาถืกกลิ่นเสียงนั่นถืกกลิ่นไฟแหน่ข่อยก็เป็นคือกันกับคนเป็นโรคจิตล่ะคุมื้อนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้เหรียญนั่นห้าสิบเหรียญสลึงพี่น้องห้าสิบอันนี้เหรียญต่างนี่มันข่อยสิเหรียญต่างชาตินี่เหรียญต่างชาติ นี่คือเหรียญต่างชาติเด้ออันนี้ อันนี้เหรียญห้าสิบนี่ก็เหรียญต่างชาติ นี่คือเหรียญต่างชาติพี่น้อง นี่เหรียญต่างชาติ เหรียญประเทศนอก เอามาโชว์พี่น้องเราเบิ่งเหรียญต่างชาติ เหรียญประเทศ